อ้าว แล้วพี่พายุมาทำอะไรเนี่ยครับอ๋อหรือ มาเรื่องรับน้องอ่ะ
เปล่าพี่มารับแฟนอ่ะ
ฮะ พี่มีแฟนแล้วเหรอใครอะพี่
ความลับ
ความลับอีกแล้ววันนี้ความลับทั้งวัน
มีแต่ความลับตัวนี้
กูจะกลับบ้านแล้ว
มึงปุบปับอะไรของมึงเนี่ยไอเรน อ้าว พี่พายุจะไปไหนครับพี่ยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลยนะที่ผมถามนะครับ
กลับบ้านไงพี่บอกแต่แรกแล้วว่าพี่มารับแฟน
ใครอะ
แฟนพี่จะกลับบ้านเนี่ยพี่ก็ต้องกลับบ้านด้วยสิ ใช่ไหมเรน
Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god
ไอซิกเมื่อกี้มึงถามกูใช่ปะว่าใครเป็นแฟนกู
ใช่
กลับบ้านกันครับพี่พายุ
Oh my god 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 Oh my god
พี่พายุกับเรนเป็นแฟนกัน
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้พี่เป็นไปแล้วเนี่ย
ไอเรนเนี่ยนะ
โหตั้งแต่สอยเทพได้นี่ไอเรนเพื่อนเรานี่มันมั่นหน้าขึ้นเยอะเลยเนาะ Oh my god Oh my god Oh my god